สวยบ้าง หรือใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ มาเป็นโปรไฟล์ในการหลอกล่อ ให้กับเรา โดยจะชวนพูดคุยจนเกิดความแทนที่คุ้มค่า เราก็จะเอ๊ะเราลงทุนไปแค่นี้ เราได้ผลเกิดความสนิทสนม มากๆมิจฉาชีพเหล่านี้จะจนถึงหลักล้าน ทีนี้นะครับ เมื่อท่านโดนหลอกให้เพิ่มเงินลงเลยครับ อันนี้คือภัยของการหลอกให้ลงทุนให้ซึ่งเราก็มีวิธีป้องกัน วิธีแรกกำไร 50 ได้คืนมา 150 โอ้โห เหล่านี้ถ้าเราขอวิดีโอคอลไปแล้ว เขาไม่ยอมวิดีโอคอลเขาไม่จริงใจกับเราแล้วครับ คนถ้าเราจริงใจเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนอะไรครับ เพราะถ้าเราติดตามข่าวสารเหล่านี้มา มีลาภลอย ถ้าเราโลภเมื่อไหร่เป็นยังไงครับ หมดตัว นะครับ มี100 ล้านก็หมด100 ล้านครับนะครับ ขอขอบคุณครับผม
อ้าวปรบมือครับแม่ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ย เฮ้ยโอ้จัดมาถูกที่ถูกทางเลย
อันนี้จะนำเสนอรูปแบบการโกงเรื่อง หลอกโอนเงินครับ โดยที่ว่ายังไม่ได้โอนนะครับ เริ่มแรกมันคนร้ายแล้วเมื่อมีเบอร์คนร้ายโทรเข้ามา
ดีก็จะหาทางออก พอเขาขู่ให้กลัวแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเขาจะมาช่วย พอจะมาช่วยให้เราปฏิบัติตามเขา คนส่วนมากครับ พอมีคนยื่นมือมาช่วยก็จะปฏิบัติตามซะส่วนใหญ่ครับ ก็เลยว่าในการป้องกันเนี่ย เราต้องไม่รับสายตั้งแต่แรกครับ คือไม่ต้องรับสายมัน โดยการเช็คเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรถ้าเป็น หน่วยงานต่างๆครับ จะเป็นมันจะไม่ใช่บวกพวกบวก66บวก97หรอกครับ มันจะเป็น
โดยผ่านกระบวนการของครู โรงเรียน รับฟังได้เลยครับ
อ่า
เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาโดยตรงเลยครับ รับรองว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ
ใจที่นะครับที่ทำอันนี้มาก็คือนะครับสงสารเด็กผู้หญิงนะครับเวลาโดนหลอกเสียทั้งตัวแล้วก็เสียทั้งตังค์นะครับ ครับกับเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็เพื่อนๆข้าราชการตำรวจนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับเครือข่ายภาคีป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกๆท่านนะครับ
ครับวันนี้ก็กลุ่มของสภ.นครชัยศรีนะครับ ก็จะมานำเสนอรูปแบบกลโกงนะครับ ในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่นะครับ อย่างที่ทราบนะฮะแชร์ลูกโซ่ก็มันก็คือแชร์ประเภทหนึ่ง
โรงพักสามพรานนะครับจะมาเล่าประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงโดยตัวเองเลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกๆท่านเนี่ยอยากถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะครับใครไม่ซื้อลอตเตอรี่บ้างครับยกมือครับ โอ้โห ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ผมเป็นหนึ่งนะครับอยากถูกรางวัลที่หนึ่งมากเพราะอยากจะลาออกแล้ว นะครับผมซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากพลัส นะครับ มีอยู่งวดหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ต้นเดือนผม
นะครับ มันจะอยู่ในจุด4จุดนี่แหละครับที่ผมเขียนไว้ เพราะว่าความรัก จนหู
ครับสภ.สามควายเผือกนะครับขออนุญาตนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องการ ฉ้อโกงทางออนไลน์ซื้อของซื้อขายของทางออนไลน์นะครับ ผมว่าในที่นี้คงไม่มีใคร มีใครที่ไม่
พนาโคสิทธิ์ชัยมงคลค่ะงวดนี้สมัครกตรจังหวัดค่ะ แต่ยังไม่รู้ผลนะคะ เป็นตัวแทนของสภ.กติสภ.พรหมเดือและสภ.บางหลวง วันนี้ในฐานะที่เป็นกลุ่มสุดท้ายดิฉันมีสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องจริงที่ดิฉันประสบ คุณจะต้องโดนเสียภาษี คุณจะต้องถูกจับ คุณจะต้องถูกปรับ ชาวบ้านก็เลยกลัว อันนี้เลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราจะสังเกตได้ วิธีการป้องกัน คุณโทรเข้ามาหาสามีดิฉันอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเด้งมาอยู่ตลอดเวลาว่า คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร ดิฉันก็จะรู้หมด เพราะฉะนั้นเขาก็จะปิดบังดิฉันไม่ได้ ให้พี่ เพราะว่าถ้าพี่เข้ามาปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่า พี่สอนในบัญชีของผม ผมจะเล่นให้พี่ไปได้ แล้วพี่จะไม่ได้เงิน
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้างเครือข่ายแล้วก็ ไปแนะนำต่อยอดต่อนะครับสำหรับเสื้อนะครับก็คงจะขอมอบเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็แต่ละสภ.ก็ช่วยกันแจกจ่ายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ
รูปแบบการดำเนินการของเราวันนี้นะครับ ซึ่งจากการที่พวกเราออกมา present รายงานการประเมินผล เดี๋ยวก็รอรับหนังสือออกมาเราก็ได้ไปเผยแพร่ความรู้ในฐานะส่งเข้ามานะตามที่ภจวสั่งการนะครับ
บาง
ภาพต่อไปครับ
ต่อตูมครับ หนึ่งสอง
ให้ความสำคัญกับโครงการ สร้างภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอีก คณะผู้หมวดแจ้งว่าสักครู่ที่ทำ
พวกท่านอาจจะขาดตกบกพร่องบ้าง นะครับแต่ก็นั่นก็คือว่า ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจครับแต่เนื่องจากว่าท่านมาเยอะนะเราก็พยายามที่จะจัดคนไปดูแลท่านอย่างเต็มความสามารถอยู่แล้วอาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่มีเสียงสะท้อนใดกลับมาก็กราบขออภัยด้วยนะครับอะไรที่นะดูแลท่านอย่างไม่ทั่วถึงนะครับหรือแม้แต่วิทยากรที่มาบรรยายในวันนี้นะครับบางครั้งก็อยากจะ ให้บรรยากาศการรับรู้บรรยากาศการสนทนากันเนี่ยมีความครื้นเครงเป็นกันเองอาจจะมีบางศัพท์บางอะไรที่อาจจะเป็นพ่อขุนบ้างนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราต้องมานะมีปัญหาซึ่งกันและกันถือว่านั่นคือเป็นการสร้างบรรยากาศในการที่จะแซวท่านบ้างอะไรบ้างนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับคณะวิทยากรสิ่งที่ท่านแชร์วันนี้สิ่งที่ท่านนำเสนอในวันนี้ข้างหน้า จะเป็นตัวอย่างหนึ่งเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ วิทยากร ครูกอไก่จะได้ไปนำถ่ายทอดในจังหวัดอื่นนะครับในวันศุกร์นี้เราก็จะไปที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นเราก็จะไปบรรยายนะครับเมื่อเช้านี้เรามีตัวช่วยจากท่านรองผู้บัญชาการสท.ซึ่งรับผิดชอบโดยตรงท่านมาบรรยายที่นครปฐมเป็นจังหวัดแรกส่วนจังหวัดอื่นๆท่านคงไม่มีเวลาก็เป็นหน้าที่ของครูนะครับหน้าที่ของครูทั้งหลายนะนี่ก็ เป็นครูหนุ่มไฟแรงเนี่ยผู้กองนะเนี่ยวันนี้นี่ ต้องเรียนร้อย นะครับรุ่น76ใช่ไหมเองอ่ะ75เนี่ยดูมันก็หน้าตารูปหล่อเอาการ นะครับ ห่างจากผมหลายปีครับ หลายปี ผมแก่แล้วครับ <laughs> บอกให้ทำไมมันต่างกันจังวะโอ้ผมแก่แล้วผมรุ่น50นี่รุ่น75นะ ที่ทำการหรือที่บ้านพักท่านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยและอย่าลืมการเอาสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ไปถ่ายทอดเริ่มจากครอบครัวท่านก่อน เริ่มจากชุมชนท่านก่อนเริ่มจากกลุ่มเพื่อนท่านก่อน แล้วก็ค่อยขยายไปที่ทำงานหรือว่ามีจิตอาสามากๆมีการประชุมของชุมชนมีการจัดงานอะไรสักอย่างท่านไปขอเวทีเขาเล็กๆในการไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ท่านไปขอเวทีที่มีวิทยุชุมชนในการที่ออกไปพูดกระจายเสียงให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้รับทราบสร้างความตระหนักรู้ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อต่างๆนั่นคือบุญกุศลที่ท่านทำครับ พี่ปอมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านผู้กำกับครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องท่านผู้กำกับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมน้อง ไม่มีอะไรนะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตปิดประชุมนะครับปิดประชุมในวันนี้ไม่ใช่ประชุมฮะปิดการสัมมนาในวันนี้นะครับกราบขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับท่านนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ